แกะกล่องกัน วันนี้มีของจาก Koss มาส่ง ส่งสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าไม่ว่างเลย ก็เลยเออแกะซะหน่อย เดี๋ยวมาดูกัน ส่งมาจาก Koss Corporation นะ เดี๋ยวจะเล่าว่า ส่งไปทำไม ทำอะไรบ้าง ทำไมถึง ได้กล่องนี้ส่งกลับมา
เราสังเกตว่าหูฟังเราอะตรงตัวเลื่อนอะมันมีรอยร้าวเนาะ เราก็เลยคิดว่าจะหาทางที่จะเปลี่ยนตัวนี้ ซึ่งในไทยอะมันน่าจะไม่มีตัวแทน เราก็เลยอีเมลไปถาม recheck อีกที ก็คือมันไม่มีจริงๆนั่นแหละ เขาให้ส่งไปที่อเมริการัฐมิลวอกกี้ แล้วก็มีเขียนระบุไปว่าตรงไหนของเราอะที่มันแตก เราซื้อจากไหน เราก็เลยถ่ายรูปเก็บเก็บเก็บไว้ เพราะว่าถ้าส่งของไปเราก็จะไม่ คือเราจะจำไม่ได้ว่าของเราอะ มันหน้าตาเป็นยังไง รหัส serial เป็นยังไงเนาะ เราก็ถ่ายถ่ายเก็บไว้ ทีเนี้ยก็เลยแนบอีเมลไปด้วยว่า เออ เนี่ย เนี่ยคือเรานะ เสร็จแล้วก็แพ็คของไปส่งที่ไปรษณีย์ไทย น่าจะเป็น air mail เออ ลงทะเบียนทางอากาศ พอส่งปุ๊บเราก็จะเอามา track ดูนะ ว่าของเราอะถึงไหนแล้ว เราส่งไปเมื่อวันที่สิบเก้าเนาะ ถึงอเมริกาประมาณวันที่หนึ่ง ก็คือสิบ สิบเอ็ดวันประมาณเนี้ย แล้วก็ มีตอบกลับมาวันที่เก้าว่าเออเนี่ยของเสร็จแล้วนะ ก็มีโค้งมีโค้ดอะไรมาให้เพื่อไว้ track ใช้เวลาประมาณแบบหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ เออในการซ่อม แล้วก็ส่งกลับมาอีกประมาณแบบสิบหกวัน คร่าวๆก็ประมาณ เดือนหนึ่งพอดีเนาะในการที่จะเปลี่ยนของอันนี้ เนี่ยเราก็แบบเออเดินทางก็จะมาถึงไทยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้รีบเนาะเรารอได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแกะดูกันว่าเขาซ่อมมาเป็นยังไงเนาะ ก็เลยพยายามแบบถ่ายเก็บไว้ เออแบบ เผื่อมีประโยชน์กับคนที่อยากจะส่งไปซ่อมหรือว่าแบบหูฟังมีปัญหาซื้อมาแล้วอยากเปลี่ยน สำหรับเรามันเป็นระยะเวลาที่เรารับได้นะ ส่งสองอาทิตย์ตีกลับสองอาทิตย์เออประมาณเดือนหนึ่ง เราโอเคเราว่าเร็วแล้ว
อะไรอะ Thank you for your support อุ๊ยหมึกจริงอะ อืมน้องอันเดิมหรือเปล่า อะ น้องอันเดิมหรือเปล่า ขอถ่ายไว้หน่อย เอ้ยอันเดิมแหละ แป๊บนึงนะ อันเดิมเหรอวะ อันเดิม เราไปเปลี่ยนตรงนี้มานะ เอ้ย เหมือนได้ของใหม่เลย เอ๊ะ อันใหม่ปะวะ เดี๋ยวไปเช็คฟองน้ำก่อน เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใหม่เก่า อืม เราว่าเราได้เป็นอันใหม่นะ เพราะว่าอันนี้มันเล็กอะ เดี๋ยวเราขอไปเช็คอีกทีแป๊บนึง สรุปว่าเราได้ของใหม่จริงๆด้วย เพราะว่าเหมือนเราถ่ายเลขตรงนี้ไว้กับ ตรงนี้มันไม่มีคำว่า utility คือรุ่นที่เราซื้อ ก็ตอนเราส่งไปอ่ะ เราไม่ได้ส่งซองหนังไปด้วย ก็คือเราเก็บไว้กับตัว เฮ้อ ขอบคุณค่ะ ไว้นะ ถ้าใครสนใจ
เดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่ให้ดู เราว่าสีดำมันใส่ง่ายนะ นี่ ซ้ายขวา แล้วก็ลูดไอตัวเนี้ยออก ให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ครอบไปที่หัวเหมือนเดิม สามารถปรับข้างบนให้มันกระชับได้นะ ให้มันเข้ากับหัวเรามากขึ้น นี่มันก็จะกลืนๆ ไม่ได้โดดเด่น สวยดี บายบาย หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะ